นางอวยพรราชเล็กอาสาสมัครเกษตรด้านบัญชี อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง เสียสละซื่อสัตย์สุจริตจิตโปร่งใสใฝ่คุณธรรมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาร้อยเรียงกับการดำเนินชีวิตตามรอยพ่อของแผ่นดิน คือในหลวงของปวงชนชาวไทย อายุ 51 ปี การศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายปีที่ 6 กศน.ตำบลชรัตอำเภอกงหรา อาชีพทำสวนยางพาราและเกษตรผสมผสาน ความคิดริเริ่มและความพยายามฝันฝ่าอุปสรรคในการสร้างผลงานด้านบัญชีฟาร์ม เนื่องจากชีวิตวัยเด็กชอบทำบัญชีตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้ถ่านไฟขีดเส้นตารางและจดบันทึกการใช้จ่ายไว้ข้างฝาผนังบ้าน เพราะไม่มีสมุด สมัยนั้นลำบากไม่มีกล่องใส่ข้าวห่อและรองเท้านักเรียน จึงแบ่งเงินที่แม่ให้เก็บสะสมไว้ซื้อกล่องใส่ข้าวห่อและรองเท้าได้ หลังจากจบชั้นมัธยมปีที่ 3 ไม่ได้ศึกษาต่อจึงทำงานที่โรงงานปลากระป๋องแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา ได้จดบันทึกบัญชีเรื่อยมา ผลการจดบันทึกบัญชีรับจ่ายสิ้นปีได้ซื้อแหวนทองคำน้ำหนัก 1 สลึง ต่อมาปีพุทธศักราช 2538 ได้สมรสมีครอบครัวทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้น จึงนำสมุดบัญชีที่บันทึกอยู่เป็นประจำทุกวันมาวิเคราะห์ เพื่อเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายทำให้ตัดสินใจลงทุนเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก ปลูกผักสวนครัวผลิตของใช้ขึ้นใช้เอง ลดต้นทุนการผลิตทุกอาชีพ จนปัจจุบันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้นสามารถซื้อที่ดินได้จำนวน 8 ไร่ ในปีพุทธศักราช 2557 ได้เล่าเรื่องราวของตนเองเกี่ยวกับการจดบันทึกบัญชีให้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์พัทลุงฟัง เจ้าหน้าที่จึงได้ชักชวนมาเป็นครูบัญชีอาสาเข้ารับการฝึกอบรมด้านบัญชีหลักสูตร การพัฒนาอาสาสมัครเกษตรด้านบัญชี และมีการสอนบัญชีมาจนถึงปัจจุบัน ผลงานและความสำเร็จของผลงานด้านบัญชีฟาร์มทั้งปริมาณและคุณภาพตลอดจนระยะเวลาที่ปฏิบัติงานและความต่อเนื่องในการถ่ายทอดความรู้ด้านบัญชี จากการเป็นครูบัญชีอาสาตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปัจจุบันรวม 10 ปีมีผลงานการสอนบัญชีรับจ่ายในครัวเรือนและบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพให้แก่เกษตรกรนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปรวมทั้งสิ้น 4,792 คน ผลการติดตามพบว่ามีเกษตรกรสามารถจัดทำบัญชีได้ 77 คน และได้สร้างเครือข่ายครูบัญชีอาสาจำนวน 7 คนปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานของชมรมครูบัญชีระดับจังหวัดและได้จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ชุมชนคนทำบัญชีบ้านนามะพร้าวเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2560 ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 100 คน ความเป็นผู้นำและการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม นางอวยพรราชเล็กเป็นผู้นำร่องจัดทำโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตพิชิตความจนคนนามะพร้าวโครงการสสสโครงการสร้างสรรค์โอกาสและนวัตกรรมทำกิจกรรม 6 กลุ่มและโครงการเมืองเกษตรสีเขียวโดยได้รับเครื่องหมายมาตรฐาน GAP มังคุด เป็นผู้นำในการประกวดการลดภาวะโลกร้อนด้วยมือเราจนได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศไทย และได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น จัดตั้งกลุ่มกลองยาวแอโรบิกแดนเซอร์ เปิดบ้านเป็นแปลงสาธิตด้านการเกษตรโครงการ1ไร่1แสน และเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเครือข่ายปัจจุบันเป็นประธานแปลงใหญ่มังคุดตำบลชรัตประธานกลุ่มน้ำพริกปลาย่างบ้านนามะพร้าวประธานกลุ่มเครื่องแกงชุมชนสร้างสุขบ้านนามะพร้าวประธานชมรมกลุ่มไข่เค็มสมุนไพรหัวหน้าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ตำบลชรัตหัวหน้าศูนย์สมาร์ทฟาร์มเมอร์ อำเภอกงหรา การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการประกอบอาชีพมีการผลิตปุ๋ยหมักและผลิตอาหารปลาใช้เองโดยใช้วัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติ ได้แก่เปลือกมังคุดมะละกอสุกเศษผักต่างๆ และเศษหัวปลาดุกจากการทำปลาดุกร้ามาทำเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อลดต้นทุนการผลิตรวมทั้งส่งเสริมคนในชุมชนนำชาวบ้านปลูกต้นไม้รอบหมู่บ้านเก็บขยะรอบหมู่บ้าน รณรงค์ไม่ตัดไม้ทำลายป่าสานตะกร้าจากเส้นใยพลาสติกใช้เองเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก ช่วยลดภาวะโลกร้อน
ให้เรารู้รายรับรายจ่ายและก็มีวินัยทางด้านการออม และเงินที่ได้จากการออม เราสามารถนำมาฝากออมทรัพย์กับกลุ่มออมทรัพย์ชุมชนคนรักบัญชีบ้านนามะพร้าว และอีกส่วนหนึ่งก็นำมาสร้างเป็นอาชีพเสริมอาทิเช่น การทำผ้ามัดย้อมและข้อป้ายอีโคพรินท์ทำให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขและก็ทำให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนที่เข้มแข็งค่ะ